สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เราชื่อจิมิโกะ เราคือดอกไม้ที่ผลิใหม่ สดใสสดชื่นสุดๆ พอเราโตขึ้นเป็นสาวสะพรั่ง เราก็เริ่มมีเกสรที่หอมและหวาน ไว้ดึงดูดให้เหล่าแมลงมาดอมดม ตัวแล้วตัวเล่าที่เข้ามาชื่นชม ดูด ดื่ม กับเกสรของเรา
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
น่ารักจังเลยน้องสาว เกสรหอมหอมจังเลยนะจ๊ะ
แต่นานวันเข้า เกสรของเราก็เริ่มบอบช้ำ <laughs> เราก็เริ่มเหี่ยว เริ่มเยิน เริ่มยาน
อุตา
เห็ดหูหน
อะไรยะ
ู
ไม่มีแมลงตัวไหน อยากเข้ามาใกล้เราเหมือนเมื่อก่อนเลย <laughs> เราไม่โอเคเลย <laughs> เราออกเดินทางสู่โลกกว้าง เพื่อตามหาวิธีที่จะทำให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนจะสิ้นหวัง หรือเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วจริงๆ <laughs> จนเราได้มาพบกับลูกสาวของมาดาม
แกมมี่เองจ้า เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งหมดหวังสิจ้าเธอเคยได้ยินปะ จะตรากตรำทำศึกมากี่หน มาดามก็ซ่อมได้ ถ้าอยากกลับมาสวยเหมือนเดิมมันนะ เชื่อเรา ไปหามาดามเลยปะเดี๋ยวเราพาเธอไปเอง
ขอบใจนะ งั้นเราไปทำกันเลย และแล้วเราก็กลับมาสดชื่น สดใส ฟิต กระชับ เหมือนดอกไม้แรกแย้มอีกครั้ง ว้าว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 
มีแฟนหรือยังจ๊ะน้องสาว อ้าว
เราขอดมเกสรเธอหน่อยสิ
น่าสูดดมจริงเลยจ้ะ
โอ๊ย ฟินสุดๆอ่ะ